ทีนี้ในช่วงที่ 2เนี่ย เราก็มาดูความหมายเขาก่อนนะเมื่อกี้ได้พูดปกิณกะไปแล้วทีนี้เราก็มาดูในความหมายของอนุปัสสนา3เป็นลำดับ ในตัวอนุปัสสนา3ก็คำว่าอนุปัสสนาก็หมายความว่าการรู้เห็นเนืองๆชื่อว่าอนุปัสสนา นะ การรู้เห็นเนืองๆก็คืออะไรการตามดูตามรู้ตามเห็นนั่นเองในรูปนามเหล่านั้น ก็คือไปดูที่ลักษณะ ของอะไร รูปนามที่เขาปรากฏอยู่เพื่อเข้าไปเห็นอะไรเห็นตัวจริงของความเป็นรูปนามเหล่านั้น นั่นแหละมันถึงจะไปเห็นความจริงเป็นลำดับไป โดยในคำว่าอนุปัสสนาเนี่ยเมื่อแยกบทแล้ว ได้2บทก็คืออนุคำหนึ่งปัสสนาคำหนึ่งอนุก็แปลว่าเนืองเนืองปัสสนาแปลว่าการรู้เห็นฉะนั้นเมื่อรวมกัน2บทแล้วเป็นอนุปัสสนาจึงแปลว่าการรู้เห็นเนืองเนือง ดังนั้นคำว่าอนุปัสสนาจึงได้แก่อะไรองค์ธรรมเขาจึงได้แก่ตัวปัญญาเจตสิกที่ประกอบอยู่ในมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตนั่นเอง หรือ ประกอบอยู่ในมหากิริยาญาณสัมปยุตตจิตนั่นเอง อันนี้หมายความเอาว่าในคราวหลังนะที่ท่านพระอรหันต์ทั้งหลายท่านมาเจริญ Vipassana นะ ซึ่งก็คือตัว Vipassana ญาณที่มีการพิจารณา รู้เห็นในเตภูมิกะสังขารธรรมโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นะก่อนจะไปเห็นตัวจริงโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องดูจากรูปลักษณะเขานะที่ปรากฏอยู่อาการที่เขาบัญญัติอยู่นั่นน่ะ ให้เห็นตามความเป็นจริงเรียกว่าดูเครื่องหมายนั่นเอง เหมือนเราจะเดินทางไปที่ท่านสถานที่ต่างๆเขาก็จะมีเครื่องหมายบอกอะไรบอกสถานที่เราจะไป นะตามภาษาศัพท์ของอะไรราชการของกระทรวงคมนาคมเขาบอกอะไร นะเครื่องหมายที่เป็นอะไรเครื่องหมาย จราจรที่เป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบนพื้นถนน นะเครื่องหมายที่เป็นอะไรเป็นป้าย นะป้ายปักข้างทาง อย่างเงี้ยเป็นต้นบอกเราว่าสถานที่เราจะไปเนี่ยตรงไปกี่กิโลนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างไรเครื่องหมายบนพื้นช่องจราจรบอกเราว่าต้องเดินไปทางนี้นะเลี้ยวไปซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะลักษณะตัวที่เราจะต้องไปดูก็ต้องดูที่เครื่องหมายอย่างนั้นเหมือนกัน นะแล้วเราถึงจะไปเห็นตามความเป็นจริงในส่วนของรูปนามตามสมควร ในการพิจารณารู้เห็นเนี่ยในข้อของ Vipassana เนี่ยก็เคยกล่าวไปแล้ว ก็คือในภูมิที่เราจะนำไปเจริญ Vipassana ท่านจะเรียกว่าอะไร Vipassana ภูมิ 6 นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอในชั้นมัชฌิมเอก 61 บทแรกนะ ว่าโดยบทในธาตุกถาปกรณ์เนี่ย Vipassana ภูมิ 6 ก็ได้แก่อะไร ขันธ์ 5 อายตนะ 12 ธาตุ 18 สัจจะ 4 ปฏิจจสุปบาท 12 แล้วก็อินทรีย์ 22 เหล่านี้แหละนะ รวมกันมีทั้งหมด 61 บท ว่าโดยบท ว่าโดยหมวดก็มีอยู่ 5 หมวด หรือเรียกว่าเป็นภูมิ 6 ภูมิ เรียกว่าเป็นภูมิแห่งการเจริญ Vipassana นั่นเอง เพราะในสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นไง เป็นการแยกส่วนของรูปนามรวมๆ กันอยู่นั่นเอง ขันธ์ห้าก็มีครบจบอยู่ในสิ่งเหล่านี้นั่นแหละ นั้นพระพุทธองค์ก็จึงนำมาแสดงว่าเป็นภูมิที่เป็นอะไร เป็นการแยกเพื่อใช้เจริญ Vipassana ได้ เรียกว่า Vipassana ภูมิ 6 อันนี้เดี๋ยวจะไปพูดชัดแจ้งอีกในเราตอนเราเรียนเรื่อง Vipassana กรรมฐานนะ เดี๋ยวก็จะไปกล่าวถึงในเรื่องของอะไรอีก ในเรื่ององค์ประกอบต่างๆ นะ ที่จะทำเข้าใจในการเจริญ Vipassana ซึ่งในหนังสือเล่มหลักเขาจะไม่มี ก็จะเอากล่าวในพระไตรปิฎกมาพูดให้ฟัง อย่างเช่นในเรื่องของอะไร สัปปายะต่างๆ นะ ซึ่งท่านก็มีกล่าวสัปปายะ 4 สัปปายะ 7 อย่างนี้นั่นเองนะ สัปปายะนี่แปลว่าอะไร คำว่าสัปปายะเนี่ย ก็เป็นสภาพที่เหมาะสม ที่เหมาะสมนั่นเอง
สถานที่ที่เหมาะสำหรับการเจริญสมถะ Vipassana
สัปปายะนี่จะไปพูดว่าสถานที่อย่างเดียวไม่ได้ อุตุอากาศก็ใช่ บอกว่าสภาพที่มีความเหมาะสมแก่การเจริญกรรมฐาน Vipassana กรรมฐานนั่นเอง ชื่อว่าสัปปายะนะ สี่อย่างและเจ็ดอย่างนะ แล้วก็มีอะไรปลิโพธอีกนะ ปลิโพธน้อย ปลิโพธใหญ่ ซึ่งพระพุทธเจ้ามีตรัสมหาปลิโพธไว้อีก อย่างเงี้ยเป็นต้น มหาปลิโพธ 18 อย่างเงี้ย ถ้ากล่าวกับภิกษุโดยตรงอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็มีอยู่บ้าง เช่นในเรื่องภิกษุก็ต้องทำความเครื่องกังวลให้หมดไปก่อน เช่นในเรื่องของบริขารต่างๆ เก็บงำให้ดี อย่าได้มีความห่วงความใยนะ ถ้าอะไรตัวจีวรมีความสกปรกก็ให้ซักให้สะอาดสะอ้านก่อนนะ ผม เล็บ หนวดนะ ตัดโกนอะไรให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ นั่นก็สงเคราะห์ใช้กับพวกญาติโยมได้เหมือนกัน นั่นน่ะ นั่นก็เรียกว่าเป็นอะไร เป็นกิจเบื้องต้น ว่างั้นเถอะ เป็นองค์ประกอบแห่งการเจริญ Vipassana อันนั้นเราไปพูดที่หลังนะ นี้เราก็พูดในตามความหมายก่อนนะ ทีนี้อีกนัยหนึ่งของคำว่าอนุปัสสนาเนี่ย ก็คือการพิจารณารู้เห็นรูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้ที่เป็นสภาพของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เนืองๆ จนอะไรอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ นะก็คือไตรลักษณ์เหล่านี้ปรากฏขึ้น ให้เราเห็นได้นั่นแหละชื่อว่าอะไรชื่อไปเป็นตามอนุปัสสนาสามก็คืออนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนาและอนัตตานุปัสสนานั่นเอง การที่เราจะเห็นลักษณะได้เหมือนเราจะเห็นเงาอ่ะเห็นเงาของคนเราต้องมองไปที่ตรงไหนก่อนถึงจะเห็นเงาเขาได้ ต้องมองเห็นที่ตัวจริงใช่ไหม มันถึงจะเห็นชาโดว์ได้ จะเห็นเงาได้ก็ต้องเห็นตัวจริงก่อนนั่นแหละ นะมองที่เป็นตัวจริงนั่นแหละ แล้วเขาจึงบอกเนี่ยจนอะไรจนลักษณะทั้งสามเนี่ยปรากฏขึ้นมา หรือการพิจารณารู้เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาอยู่เนืองๆนะชื่อว่าอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนานั่นเอง ฉะนั้นตัวองค์ธรรมตรงเนี้ยนะก็คือตัวปัญญาเจตสิกที่ประกอบอยู่ในอะไรตัวมหากุศลญาณสัมปยุตตจิต ในขณะที่อะไร ในขณะที่ พิจารณารู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนของรูปนามเหล่านั้นอยู่ นะฉะนั้นก็จะมีการแสดงอะไรด้วยมีแสดงในส่วนของตัววัจนถะด้วยที่ท่านบางทีท่านจะมาถามบ้าง นะก็คืออะไรในตัวของอนิจจานุปัสสนาก็จะเป็นอะไร เป็นอนิจจัสสะนะ อนิจจัสสะอนุปัสสนาเท่ากับอนิจจานุปัสสนา การพิจารณารู้เห็นรูปนามที่เป็นอนิจจังอยู่เนืองๆจนอนิจจลักษณะปรากฏชื่อว่าอนิจจานุปัสสนา ทุกขสะอนุปัสสนาเท่ากับทุกขานุปัสสนา การพิจารณารู้เห็นรูปนาม ที่เป็นทุกขังอยู่เนืองๆ จนทุกขลักษณะปรากฏชื่อว่าทุกขานุปัสสนา อนัตตสะอนุปัสสนาเท่ากับ อนุ ตัวเนี้ยดูให้ดีๆจะเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะเปลี่ยนแค่ตัวบทหน้านะอนัตตสะอนุปัสสนาจึงเท่ากับอนัตตานุปัสสนานั่นเองการพิจารณารู้เห็นรูปนามที่เป็นอนัตตาอยู่เนืองๆจนอนัตตลักษณะปรากฏชื่อว่าอนัตตานุปัสสนา ฉะนั้นเรามาดูในสภาพของสภาวะตัวที่เราจะได้นำพาไปสู่การรู้เห็นน่ะตามความเป็นจริงเนี่ยต้องใช้อะไร ฮะ สภาวะธรรมตัวนั้นคืออะไรเอ่ย ครูปิยา ฮะ สภาวะธรรมเหล่านั้นชื่อว่าอะไร
สภาวธรรม
สภาวะธรรมเหล่านั้นคือ
พายุเข้าค่ะ
ต
พายุแรงมาก
กแล้วใช่ไหม
อนิจจังทุกขังอนัตตา
โยมเขมิกาว่าไง
พายุเข้าค่ะพระอาจารย์
เห็นไปปิดประตูอยู่ก็คงจะตกนั่นแหละดูไอตัวสภาวะธรรมตัวนั้นคืออะไรที่เรานำไปสู่ให้เราได้เห็นตามความเป็นจริงอ่ะ
รูปนามขันธ์
ครูปิยาว่าไงนะ
รูปนามขันธ์ห้า
ครูประภัยว่าไง
ฮะ
ว่าไง
รูปนามค่ะ
อันนี้ก็ชอบตอบตามเขาไปนะ แล้วครูบุญช่วยอ่ะ บอกเขาบอกไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ครูบุญช่วยล่ะ
ค่ะ
สภาวะธรรมอะไรที่นำไปสู่การเห็นตามความเป็นจริงอ่ะ
อ๋อ ก็รูปนามขันธ์ห้า
อ๋อรูปนามขันธ์ห้าแล้วโยมเขมิกาล่ะ
โยมมัวไปเดินปิดหน้าต่างอยู่ว่าไม่รู้ถามอะไรค่ะ
นี่ไงถามใหม่อยู่นี่ไง
ลมแรงมากเลยค่ะ
ปิดให้ดีถามใหม่ถามใหม่อยู่นี่ไงได้ยินหรือยังสรุป ถามว่าสภาวะธรรมอะไรที่นำไปสู่การเห็นตามความเป็นจริง
ภาวะ
ครูนุชว่าไงครูนุช
สภาวะธรรมอะไร
สภาวะธรรมอะไร
ที่เห็นโดยความเป็นจริง
ที่นำไปสู่ความเป็นจริง สภาวะธรรมนั้นคือตัวไหน ฮะ
คือรูปนามขันธ์ห้า
แล้ว ครูนุชว่าไงโยมเขมิกาว่าไงเอ่ยไหนลองตอบมาหน่อยสิเร็วๆ สรุปมันคืออะไรตอบกันได้ไหมเนี่ย จะตอบก็เหมือนสาม ท่านที่ผ่านมาหรือเปล่า สรุปว่าไง
รู้เห็นตามความเป็นจริง
ฉะนั้นให้เราเข้าใจนะที่ตอบเรายังไม่ถูกสภาวะนำสภาวะธรรมที่ถามอยู่หน้าที่นำไปสู่การเห็นความเป็นจริงสภาวะธรรมนั้นคือปัญญา เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย จะไปรูปนามยังไงอ่ะ
ค่ะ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 
เอาปัญญาไปพิจารณาในรูปนามเหล่านั้น
ปัญญาคือปัญญา
บางคนไปบอกต้องใช้สมาธิไงเป็นสมาธิไงไม่ใช่
ตอบ
สมาธิแค่เป็นองค์ประกอบช่วยเหลือวิริยะก็องค์ประกอบช่วยเหลือเท่านั้น
โอ้
แต่ทำตัวจริงๆก็คือตัวปัญญา ไอ้ที่เราไม่เกิดปัญญาเราจึงไปนั่ง
ปัญญาแล้วก็วิริยะ
หนอปฏิบัติอะไรกันแล้วจนไม่ได้สำเร็จอะไรนั่นเพราะเราไม่เกิดปัญญาไงเข้าใจป่ะ ความเป็นจริงคือต้องใช้ปัญญาถ้าปัญญาเกิดมันถึงจะมองเห็นทะลุปุโปร่งไปได้ ฉะนั้นตัวปัญญานี่แหละจึงได้ชื่อว่าอนุปัสสนานั่นเองนะ ปัญญาเนี่ย
อืม
ที่ว่าตัวอนุปัสสนา ฉะนั้นเมื่อแสงตามไตรลักษณ์แล้วก็จะมี3อย่างก็คืออะไรอนิจจานุปัสสนาทุกขานุปัสสนาอนัตตานุปัสสนานั่นเอง แต่เมื่อแสดงโดยพิสดารแล้วจะได้ชื่อว่ามหา Vipassana 18เลยนะ มหา Vipassana 18อันนี้จะปรากฏในปฏิสัมภิทามรรคนู่นในพระไตรปิฎก นะในหนังสือเล่มหลักเขาก็มีอยู่ นะจะมีบาลีแสดงว่าอัฏฐารสะมหา Vipassana นามะ อนิจจานุ ปัสสนาธิกา ปัญญา อัฏฐารสะมหา Vipassana นามะ อนิจจานุปัสสนาธิกาปัญญา นะแปลว่าปัญญาที่มีการพิจารณาเห็นเตภูมิกะสังขารธรรมโดยความเป็นอนิจจังอยู่เนืองๆเป็นต้นชื่อว่ามหา
ปัญญาโอ้
Vipassana 18 อย่าง นะอันนี้ก็ปรากฏตรงๆก็คือมาในวิสุทธิมรรคเลยซึ่งท่านไปดูไปลอกมาจากในตัวปฏิสัมภิทามรรคนั่นเอง ตัวเตภูมิกะสังขารธรรมก็สังขารที่เกิดขึ้นในภูมิทั้ง3นั่นเอง นะ ดังนั้นในมหา Vipassana 18 อย่างเนี่ย ก็จะมีแยกกันไปในที่นี้นำมาแสดงเท่าไหร่เนี่ย ตรงนี้จะนำมาแสดงให้ตรงกับ Vipassana 10นะ
สอง
10 อย่าง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10อย่าง
เอา10อย่างเท่านั้น นะเราดูนะอย่างเช่น เมื่อพระโยคีบุคคลทำให้อนิจจานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นว่าไม่เที่ยงเจริญขึ้น ย่อมละซึ่งอะไรนิจจสัญญาความสำคัญว่าเที่ยงให้หมดไปได้ นะความสำคัญผิดว่า สภาวะธรรมรูปนามเหล่านั้นเป็นของเที่ยงนะให้หมดไปได้ เมื่อทำให้ทุกขานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นว่าเป็นทุกข์เจริญขึ้น ย่อมละสุขสัญญา ความสำคัญว่าสุขให้หมดไปได้ เมื่อทำให้ อนัตตานุปัสสนา คือปัญญาที่เห็นว่าไม่ใช่ตนเจริญขึ้น ย่อมละอัตตสัญญาความสำคัญว่าเป็นตนให้หมดไปได้ เมื่อทำให้นิพพิทานุปัสสนา คือปัญญาที่เห็นเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย เกิดขึ้นเจริญขึ้นย่อมละตัวนันทิคือความเพลิดเพลินให้หมดไปได้ เมื่อทำให้วิราคานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นเป็นสิ่งที่น่าคลายความกำหนัดเจริญขึ้น ย่อมละราคะความกำหนัดให้หมดไปได้ เมื่อทำให้นิโรธานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นความดับไปเจริญขึ้นย่อมละสมุทัยความเกิด ให้หมดไปได้ สมุทัยนี่คืออะไรถ้าพูดในยสัตว์สมุทัยคืออะไร นะ อันนี้ที่ละเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย สมุทัยก็คือตัวต้นเหตุของทุกข์นั่นเองนะคือความเกิดแห่งตัวทุกข์ก็คือตัณหาสามเหล่านี้ให้หมดไปได้นั่นเอง เมื่อทำให้ปฏินิสักขานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นความสละคืน จากการถือว่าเป็นอะไรเป็นนิจจ สัญญาสุขสัญญาอัตตสัญญาแล้วก็สุภสัญญาก็คือวิปลาสทั้งสี่แล้วเนี่ยน้อมนึกไปในพระนิพพานให้เจริญขึ้น ย่อมละอาทานะ นะอาทานะนี่ก็คือการถือเอานั่นเองถือเอาซึ่งอะไรซึ่งกิเลสท่านจึงบอกว่าย่อมละอาทานะที่ลานเป็นการรับตัวกิเลส กล่าวคือการทำให้กิเลสเกิดโดยที่มิได้เห็นโทษของสังคตธรรมให้หมดไปได้ เมื่อทำให้ อนิมิตตานุปัสสนาคือปัญญาที่เห็นว่าไม่มีนิมิต รูปร่างสันฐานซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่เจริญขึ้น ย่อมละนิมิตทั้งสองมีคณะนิมิตและนิจจนิมิตนั่นเองที่เป็นตัวอะไรปกปิดตัวอะไรลักษณะทั้งสามน่ะ นะเป็นคณะสัญญาเป็นนิจจสัญญาเหล่านั้นที่เป็นตัวนิมิตเกิดขึ้น ความมีรูปร่างสันฐานอันเป็นหนึ่งอันเดียวกันตั้งมั่น คงที่อยู่ให้หมดไปได้ นะเพราะแท้ที่จริงคือรูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้ก็บอกแล้วจงแจ้งว่าเป็นการประชุมกันของอะไรกลุ่มกองของธรรมทั้งห้าเรียกว่าห้าขันธ์นั่นเองกองแห่งรูปกองแห่งเวทนากองแห่งสัญญากองแห่งสังขารแล้วก็กองวิญญาณนั่นเอง นะหรือกองจิตนะเหล่านั้นน่ะ นั่นน่ะ นั้นการที่เรามองว่ามีรูปร่างสันฐานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันจึงเป็นการมองที่ผิดไงถูกไหม ฉะนั้นเมื่อมองด้วยอนิมิตตานุปัสสนาเนี่ยมันจะละนิมิตเหล่านี้ไปได้ ส่วนเมื่อทำให้อัปปนิหิตานุปัสสนา คือปัญญาที่เห็นว่าไม่มีสิ่งที่น่ายินดี น่าปรารถนา น่าพอใจเจริญขึ้น ย่อมละปณิธิ คือความยินดีปรารถนาในเวทยิตสุขให้หมดไปได้ ละปณิธิก็คือตัวตั้งหรือตัวตั้งแห่งตัณหานั่นเองนะ ละตัวตัณหานั่นแหละ ซึ่งเป็นความยินดีปรารถนาในอะไรสุขารมณ์นั่นแหละปิยารมณ์นะ แล้วก็ตัวอิทธารมณ์เหล่านี้นั่นแหละ มันจึงได้ซึ่งเวทยิตสุขนั่นแหละสุขที่อะไรเกิดจากเวทนานะที่เราไปยึดมั่นไว้ แล้วเมื่อทำให้สุญญตานุปัสสนา คือปัญญาที่เห็นว่ามีแต่ความว่างเปล่าจากเราเขาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครๆทั้งสิ้นเจริญขึ้น ย่อมละอภินิเวสะนะก็คือความถือมั่นว่าเป็นเรานะเป็นเขาเป็นของเราเป็นของเขาเป็นของของเราเป็นของของเขานะซึ่งเป็นสภาพที่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้เนี่ยให้หมดไปนะนี่เรียกว่าเป็นอะไรเป็นหนึ่งในส่วนของมหา Vipassana 18 อย่างที่มันชัดเจนอีก8อย่างนะเราตามดูในหนังสือเล่มหลักได้นะซึ่งมันไม่ใช่สำคัญอะไรมากตรงนั้นพระพุทธองค์ไม่ได้กล่าวไว้เองนะตรงเนี้ยดังนั้นตรงเนี้ยมันตรงอะไรอย่าง3อันดับหลังอ่ะอนิมิตตาอปนิหิตาแล้วก็สุญญตานี่มันตรงกับอะไรตรงกับวิโมกข์นะตรงกับวิโมกข์3ที่ชื่อว่าวิโมกขมุข3นั่นน่ะตรงกันในเบื้องบนก็อะไรตรงกับพระไตรลักษณ์นะอนิจจาทุกขาอนัตตาก็เป็น6และในท่ามกลาง4ก็คือนิพพิทาวิราคานิโรธาปฏินิสคาอนุปัสสนาทั้ง4เหล่านี้เรียกว่าพระพุทธองค์ทรงตัดไว้โดยตรงนะพระองค์จะไปตัดในส่วนของอะไรพระองค์ตัดเรียกว่า Vipassana 7นะก็คือ7เบื้องต้นนั่นแหละรวมกับพระไตรลักษณ์นั่นแหละเข้าใจป่ะก็จะตรงกับที่พระพุทธองค์กล่าวไว้เรียกว่าเป็นตัวพระนิพพานนั่นเองอนุปัสสนาทั้ง4ท่ามกลางเนี่ยเป็นชื่อของพระนิพพานโดยตรงเลยนะดังนั้นจึงเอามาเป็นสาระสำคัญให้แค่เพียงเท่าไหร่เพียงแค่เป็น Vipassana 10เท่านั้นแล้วมันยังมี Vipassana 10อีกอย่างหนึ่งด้วยนะซึ่งจะได้แสดงในครั้งต่อๆไปนะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความสำคัญที่เป็นไปตามอะไรเป็นไปตามหลักสูตรของเรานะซึ่งในการจะแสดงโดยพิสดารขยายความออกไปก็จะได้แสดงในคราวต่อไปตามลำดับ